พลอยเผยความคืบหน้าถูกฟ้อง 50 ล้าน รับสามีแอบเครียด ยังคงตามกันต่อกับกรณีของนักแสดงสาวพลอย ชิดจันทร์ที่ก่อนหน้านี้ถูกโครงการบ้านหรูฟ้อง 50 ล้านบาท หลังรีวิวปัญหาบ้านที่ต้องซ่อมแซม หลายใน ยูทูป และยังมีคำสั่งศาลให้ระงับคลิปชั่วคราว ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้อัปเดตว่าตอนนี้ผ่านขั้นตอนการไกล่เกลี่ยไปแล้ว แนวโน้มในทิศทางที่ดี จะมีนัดกับคู่กรณีอีก 30 พฤศจิกายนนี้ ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนตัวแล้วยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจไม่มีเจตนาร้าย แค่พูดความจริงในมุมผู้บริโภค แต่ที่ทำหลายคนถึงกับแอบหวั่นใจไม่น้อย ก็คงจะเป็นโพสต์ที่สามีนักธุรกิจส่งออกรายใหญ่ของเธอ เคน ฮุง ที่ออกมาเคลื่อนไหวเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า ในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเงินอีกต่อไปแล้วสำหรับใครที่จะส่งให้ที่รักของผมติดคุก ผมจะขอสู้ด้วยชีวิตเพื่อปกป้องรักษาครอบครัวเล็กๆของผม ล่าสุดพลอย ชิดจันทร์เจ้าตัวก็เปิดใจเลยว่าตอนนี้คดีความยังไม่มีอะไรคืบหน้า ทำได้แค่รอเข้าไปไกล่เกลี่ยกันอีกทีในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไป ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอเองก็ยอมรับว่าทั้งตนและสามีมีความเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นพอสมควร ถึงขั้นบางช่วงทำให้งานสะดุดบ้าง ทำให้สามีออกมาโพสต์เช่นนั้น แต่สามีก็สามารถเข้าใจได้เพราะด้วยความที่เป็นนักธุรกิจเช่นกัน จึงยกให้เป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ หากจะตัดสินซื้อบ้านอีกรอบ แต่ก็ไม่ถึงขั้นเข็ดกับการซื้อบ้านไปเลย แค่จะต้องศึกษามากขึ้นก็เท่านั้นเพื่อเลี่ยงกับการเจอเรื่องเดิมๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มคุยกันแล้วค่อยปล่อยไปเป็นตามความจริง บวกกับได้รับกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างเยอะมาก จึงคุยกันแล้วว่าหลังจากนี้จะให้ทางทนายเป็นคนจัดการ และให้เป็นกระบวนการขั้นตอนของศาลทั้งหมด เพราะตัวของทั้งคู่ก็ยังมีหลายอย่างที่ต้องทำ ก่อนที่จะยอมรับว่าลูกๆทั้ง 4 คนก็รับรู้เรื่องราวนี้อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีการถามไถ่เพิ่มเติม และส่วนตัวก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนไม่สามารถอธิบายทั้งหมดให้เขาเข้าใจได้ จึงเลือกที่จะไม่แสดงอาการเครียดให้เห็นว่ามันมีผลกระทบกับครอบครัวหรือชีวิตประจำวัน เพราะกลัวว่าลูกๆจะแอบกังวลไปด้วย